สวัสดีค่ะพบช่องอองอิงจิงเกิลเบลว้าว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 วันนี้นะคะ เรามากิน ราเมงกับซูชิที่ร้าน ซูชิ ฮีโร่นะ ที่ตังอ่านหนังสือจันไม่ได้แรง
อ่านจบหรือยังคะ
ยังเลยอันนี้อ่านมาครึ่งหนึ่งละ
วันนี้พี่ปิงกินอะไรคะ พี่ปิงกินอะไรคะ
อืม ซูชิ
เหรอของโปรดไหมคะ
โอ้
เมนูอาหารนะคะ ก็จะมีปลาดิบเป็นเซตซาชิมิ แล้วก็มีปลาดิบแบบแยกชนิดให้ด้วย ปลาทูน่าซาบะ ไข่ปลาที่เป็นซูชิข้าวปั้นก็มีนะคะ มีหน้าต่างๆให้เลือกเยอะมากเลย มีแบบ mix นะคะ ซูชิกับซาชิมิ มีข้าวปั้นห่อสาหร่าย แคลิฟอร์เนียมากีหน้าอะไรต่างๆก็เลือกกันได้ mix กันได้เลย มีแบบที่เป็นข้าวราดเลยก็มีนะคะ ข้าวราดแซลมอน ข้าวราดปลาทูน่า ข้าวหน้าเทมปุระ ข้าวหน้าไข่ ข้าวหน้าแกงกะหรี่หมูทอด ข้าวหน้าปลาซาบะ ข้าวหน้าแซลมอนชุบเกล็ดขนมปัง เทมปุระรวมเทมปุระทอดสลัดด้วยนะคะ สลัดก็มี สลัด ปูอัดสลัดรวมทูน่า ผักดองนะคะ ถั่วและญี่ปุ่น ยำสาหร่าย ยำแซลมอน ยำแตงกวา แซลมอนย่างซีอิ๊ว แซลมอนปลาย่างสะโพกไก่ย่างหมูทอดราดไก่เนื้อชุบเกล็ดทอดขนมปังกุ้งเทมปุระเกี๊ยวซ่าทาโกยากิ เห็ดหอมผัดเนยโซบะเย็น อูด้งเย็น บะหมี่เย็น ราเมง อูด้งหน้าเนื้อ ข้าวต้มปูข้าวต้มไก่ก็มี โอ้ซุปมิโซะนะคะ เครื่องดื่มก็มีเครื่องดื่ม
เซตนี้นะคะหกคำหนึ่งร้อยบาท มีปลาเมกุโระ ซาบะ กุ้งไข่หวานแล้วก็ปูอัดค่ะ พี่พี่เอาอะไร
No, no, no.
เรื่องข้อถาม
กินดีๆค่ะ ไงบ้าง จิ้มดูลองจิ้มดูดิ ชิ้นใหญ่มาก เอาอยู่แล้วลูก หิวเหรอคะ
นี่เอาเอาเอาจับให้มันนิ่งๆให้มันชิดกันนิ่งๆ
กุ้งกินไหม น้องกินเหรอลองกินดูดิกินดูดิ กุ้งกินกุ้งดิ อืม อร่อยเหรอ
มันหายไปไหนหมด
ข้างล่างอะค่ะ
เนี่ย
ใช้ช้อนก็ได้นะ มีช้อนให้
สาลายสาลายสาลาย
เออ กินสไลด์ก่อนเร็ว
ของโปรดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเหนียว อ้ำ ไงคะ ร้อนเหรอ แซลมอนชิ้นใหญ่ เน้นๆ
ข้าวหมูทอดก็มีนะ
ไม่
แบ่งน้องนิดนึงได้ไหมสักเส้น
ตอนแรกมึงสั่งซูชิไม่ใช่หรอ
ก็ยังไม่มาเลยอะลูก ที่หน้าไข่กุ้งแบบทะลักทะลักเลยเน้นๆ
เออจะเอาอันนี้อีก
ข้าวหน้าแกงกะหรี่หมูทอด ยังไง อร่อยไหมคะ ปิงเป็นไงบ้าง ไม้ ไข่ต้ม เอากินแต่หน่อไม้กินหน่อไม้ก็ได้ ไข่ต้ม
ลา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 
อันนี้คือปลาเมนูโระนะคะ สีแดงเนี่ย จิ้มก่อนจิ้มก่อน คือปลาซาบะนะคะ
ปลาซูบุ
จะกินปังเย็นไหวไหมเนี่ย ตุ้ยตุ้ย อิ่มแล้วมั้งเนี่ย สลัดวัด กุ้งแผ่ มาเช็คอินที่ร้าน ชิมไหม <laughs> อุ้ยไข่กุ้งเน้นๆ ได้เยอะมาก
คุ้มมาก
ไม่ได้แย่งของน้องก็ยังอยู่นี่อยู่เลย
แล้วที่ตองหยิบมาจากไหน
สั่งเพิ่มไง พี่ตองกินเยอะ ข้าวปั้นหน้ากุ้ง หน้าไข่กุ้งชิ้นที่สอง ต้องกินไข่กุ้งก่อนเพราะว่าอะไร
ว่าว่ามันเยอะแล้วถ้ากินซอสเดี๋ยวไข่กุ้งมันจะหกใส่ซอสหมดเลย
ไม่ได้กินเลยใช่ไหม ซูชิไข่หวานอีกหนึ่งอัน อันนี้ไม่มีใครกินนะคะ ต้องกินเอง เพราะว่าคนอื่นไม่มีใครกินเลย สีเหมือนฟักทองเลยค่ะ ไงบ้างลูก กินหมูเหรอ อร่อย หมดไหม มีตั้งสามชิ้น
อืมไม่ไม่เพราะร้านเนี้ยมัน
ไม่ใช่มันใช่ไหม
มันไม่ค่อยมีมันมันมันจะมีมันแค่ตรงขอบขอบ
อืม
กินกันแล้วเกือบหมดนะคะ ไม่หมด เหลือไก่ไม้หนึ่งแล้วก็หมูของพี่ตอง
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ปิงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ปิงขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย สายตำยำยำ